สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baroctar กับผมทรงใหม่ค่ะ ยังไม่ได้ไปทำสีผมนะคะ ก็จะได้เห็นทรงนี้กันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เซตให้ดู แต่ว่ามันก็สั้นขึ้นกว่าเดิมพอสมควรนะคะ ถามว่าตัดตามใครก็คือตัดตามไฮฟอร์จูนจ้า แต่ว่าวันนี้จะมาแต่งหน้านะคะ ก็ไม่มีธีม อยากแต่งก็แต่งค่ะ ไปแต่งหน้ากันเลย ขั้นแรกฉีดสเปรย์แบบว่าเพิ่มความชุ่มให้ผิวหน่อย อันนี้ลาโรโชเซเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นวันนี้เราจะไม่ใช้ primer เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองของมาอีกแล้ว นี่คือ Srichand เขาเหมือนน่าจะออกตัวซีรีส์แนบเนื้อเนียนกริบแนบสนิทกับผิวก็คือมีรองพื้นมีคอนซีลเลอร์แล้วก็มีแป้ง ราคาไม่แพงนะ ก็จะแบบรองพื้น350คอนซีลเลอร์220แป้ง250ส่งมาแบบเป็นอารมณ์เหมือนเคาน์เตอร์บาร์เลยวะ ตอนแรกว่าจะใช้เดิมๆ แต่รู้สึกว่าลองอะไรใหม่ดีไหม แล้วเมื่อกี้เขาก็เพิ่งมาส่งพอดีนะคะจังหวะเป็นเหมาะชีชิง แต่ว่ารองพื้นโซวาซูรอบที่แล้วอะที่ใช้ให้ดูในคลิปก่อนหน้าเนี้ยชอบมากเลยนะ กลายเป็นว่าใช้บ่อยแบบสุดๆไปเลย แต่ว่าต้าลองใช้เบอร์ 25แหละ มีคนถามว่าใช้เบอร์ 25 เป็นไง 25 โอเคนะ แต่รู้สึกว่าเข้มไปหน่อย ในระหว่างวันมันจะมีความ oxidize แบบหนึ่งกระจึกอะเลยรู้สึกว่าเบอร์ 23สำหรับคนผิวประมาณแบบต้าอย่างเงี้ยไม่ได้ขาวจัดแล้วก็ไม่ได้เข้มเวอร์อะไรเงี้ยก็ยังได้อยู่ แต่เบอร์ 21 ก็จะขาวไปเลย แต่ว่าแป้งฝุ่นคือ the best the best bro อ่ะ อันนี้เบอร์ 120 นะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ 120 ก็พอมั้ง โอเค 120 จบ บีบยากอะบีบไม่ออก บีบไม่ออกอะหรือไงต้องคว่ำเหรออ่ะเฮียยาก เดี๋ยวมาดูกันต้าก็เพิ่งลองใช้ เฮ้ย 120 ตรงจอมันดูไม่เข้มใช่ปะแต่ว่าตรงนี้มันดูเข้มว่ะ เราขอต้อนรับแขกรับเชิญคุณ mossster ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแฟนแจ็คสันไหมคะ
อุ้ย มิสซิสหวังค่ะ
ตอนทาก็เหมือนจะไม่เข้มแต่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วรู้สึกมันแบบเข้มขึ้นมาเลยอะ มันคงหนึ่งพี่คงต้องหนึ่งอะไรวะเนี่ย110
โหขาวสุดอะเหรอ
ตั้งแต่ทำหน้ากับหมอตูนมาคือขาวขึ้นแบบหนึ่ง step up
เพราะว่าดูแลหน้าดีแน่เลย อันนี้มอสก็ทำมาแต่ว่าไม่ขาวไม่ได้ขาว
นั่นไง มันไม่ทำทั่วหน้าปะพี่ทำทั่วหน้าไงมันเลยเหมือนแบบกำเนิดผิวใหม่
ของหมอทำแค่ช่วงหน้าแก้มนะคะสำหรับใครมันถูกกว่าด้วยนะ ถ้าใครงบไม่ถึงปัญหาแค่เนี้ย
3,000 ใช่ไหม
ก็ทำแค่ข้างหน้าก็ได้
ทำไมคุณถึงตัดสินใจไปทำคะอาเชิญเข้ากล้องอย่างเป็นทางการ
ขอต้อนรับตัวเองค่ะ
ขอต้อนรับค่ะ
ก็ นอนอยู่บนเตียงรู้สึกว่า
อ่ะ
เราก็รูขุมขนแบบเยอะเหมือนกันเนาะ
กว้างขวางเนี่ย
มันก็ยังไม่ได้กว้างขนาดนั้นแต่มันก็เห็นแล้วก็เป็นกังวลใจแล้วก็
อืม
มีอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงจมูกอ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนไม่เรียบอะไรเงี้ยหมอก็เลยถามว่ามีอะไรที่ช่วยได้บ้างอะไรเงี้ยก็คือหมอก็คือเคลียร์พวกเหมือนพวก
อ่า
comedone พวกไขมันที่อยู่ใต้ผิวก่อนก็คือโดนกดก่อนหนึ่งรอบนะแล้วก็ยิงอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เหมือนตรงเนี้ยเขาเกิดใหม่แล้วก็หวังว่ามันจะ
เออ ตันตัน
smooth ขึ้นแล้วก็รูขุมขนตรงนี้เองก็กระชับด้วยก็คือเป็นเหมือนสิวอุดตันหลายๆอย่าง
อืม อืม
ที่ทำให้รูขุมขนใหญ่อะไรเงี้ยก็ลองดูค่ะแล้วก็ดีขึ้นขนาดมอดตอนแรกมองไม่เห็นพวกรูพวกนี้เลยอะ
อ่า
ต้องมาจ้องดีๆอะแต่พี่ต้ารู้สึกว่ารูขุมขนมัน work ขึ้นป่ะหรือแค่
พี่อ่ะไม่ได้เน้นตรงหน้าแก้มขนาดหมอของพี่มันจะแบบไป area บริเวณแบบหลุมสิวแล้วแต่ของมอสอะคือลามของมอสเป็นแบบเหมือนที่ปัดแก้มอ่ะ
ใช
แล้วก็พาดมาตรงจมูกแต่เนี้ยไม่โดนตรงจมูกคือคนละส่วนกับมอสเลยตรงเนี้ยพี่แทบไม่ค่อยมีแต่ที่มีคือแถบข้าง
ตรงที่เป็นแบบ
เออใช่ก็เลยคนละแบบกันแต่ของมอสได้ฉีดอันนี้ปะ
ฉีด growth factor
โอเออนี่รู้สึกเจ็บแต่มอสบอกไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยรู้สึกแบบถ้าสำหรับมอสมาให้ความเจ็บแบบ0 1.97 เต็ม 10
โอ้โหนี่คือดีดดิ้นจะตาย
หมอบอกว่าพี่ต้าน้ำตาไหล
ใช่ร้องไห้ร้องไห้เลยอะ
ดอยน้ำพี่ต้ากิน
แล้วก็แบบแต่ว่าหมออาจจะยิงของพี่มันทั่วหน้ามันก็เลยแบบหมอตูนยิงมันมากควันขโมงไปหมดควัน
มีคลิปป่ะพี่ต้าถ่ายไปป่ะ
ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าตอนทำมันแบบ
เราปิดตาเนาะ
ผู้ช่วยก็ช่วยดูดควันหมอก็ยิงโอ้บะเราก็ปิดตา
ของมอสอะถ่ายไว้เห็นเลยว่ามันแบบหดมาแบบ
เอางี้ได้ผิวมันรืบเงี้ยเหรอเฮ้ยพีกว่าถ่ายไว้ไงเอามือถือเงี้ยนะ
แล้วก็ ไม่ให้คนอื่นถ่ายแล้วคือแต่ตอนนั้นคือกลิ่นไหม้แบบยอด
อ๋อ ใช่ใช่เหมือนกลิ่นแบบหมูย่างไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ย
กุ้งเผา
เออใช่ใช่โซนนั้นอะแต่ก็ไปหาหมอเองคลิปถามตอบแล้วนะคะใครอยากรู้แล้วก็ไปดูเองนะคะไม่ตอบไม่ถามอะไรทั้งนั้นแล้วนะคะ
อยากสวยเหมือนหมอ
มีคนพี่คือตั้งแต่ต้นคลิปพี่บอกหมอมาจากไหนแต่ยังมีคนถามว่าคลินิกอะไรคะเนี่ยบอกดูคลิปจริงวะเนี่ยของหมอฉีดโบท็อกใช่ไหมพี่ยังไม่ได้ฉีดโบท็อกเพราะพี่ไม่มีกรามไม่รู้จะฉีดอะไร
ใช่ ฉีดโบท็อกเข้ากรามแล้วก็ลิฟต์พวกเนี้ยตอนนี้รู้สึกว่าเนี่ยกรอบหน้าคมเป็นมีดใบมีดเลยเนี่ยพี่ต้าจับนี่คือ
นิ้วหาย
บาดเลยนะมันก็คมมาก
คือคนชอบถามว่าพวกเราฉีดหน้าที่ไหนก็หมอตูนนั่นแหละ
หมอตูน
ยาถึง
แล้วก็หมอฉีด fat เข้านี่แล้วก็เข้าเหนียงอีกก็คือเหมือน
ฉีดหน้าแก้มมาเหรอให้มันแบบ
ตรงเนี้ย
พี่ไม่ได้ฉีดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ววะ
เพราะว่าหมอน้ำอยู่ก็น้ำหนักขึ้นเร็วมากแล้วก็แบบโอ้โหออกกล้องแล้วมันบานก็คือตอนนั้นคือ
เอ้ยตอนนี้ก็ผอมแล้ว
รับตัวเองไม่ได้ก็คือพอฉีดปุ๊บแล้วก็ลดความอ้วนด้วยแล้วก็คือฟึบลงอย่างรวดเร็วมาก
แต่ถ้าแจ็คสันเขาชอบคนมีเนื้อล่ะ
ก็พร้อมจะเปลี่ยนเพื่อแจ็คสันเลยถ้าแจ็คสันบอกไม่ชอบคนผมยาวก็คือ
ตัดได้
ตัดได้เนี่ยสั้นกว่าพี่ต้าก็ตัดได้
<laughs> ตอนนี้กูสั้นกว่าแจ็คสันนี่
ตัดอะไรก็ได้ได้ตัดใจจากแจ็คสันไม่ได้จริงๆ
ทำไมอยู่ดีไปชอบแจ็คสันทั้งที่เมื่อก่อนก็ไม่ได้ดูมี story กับเขา
ไม่ คือเราก็ห่างวงการเกาหลีไปนานมากแล้วแล้วอยู่ดีๆก็ได้โดนตกเข้าไปดูคือหมออะเป็นคน
เออ อืม
ชอบคนเก่งแล้วคือแจ็คสันเป็นแบบ
แล้วดูนักธุรกิจอะไรเอ่ยทุกอย่าง
เก่งภาษาเฮียใช่ คือมันบอกได้หลายอย่างนะคนที่แบบเก่งภาษาหมอแบบเป็น
เออ
genius
นางพูดได้หมดเลยนะ
ใช่ภาษาอังกฤษดีมากอะไรอย่างนี้ทำให้หมอชอบเขาง่ายกว่าเกาหลีคนอื่นๆอีกเยอะเลยอ่ะ
ไทยเธออะไรก็ พอรู้สึกว่าดูมีความจะคุยกับเราได้
ก็ด้วย
<laughs>
ไม่ละคือหมอชอบ personality ความแบบอบอุ่นเป็นห่วงเป็นใยสุภาพบุรุษเขาแล้วเขาเป็นแบบเป็นวัดดีๆให้กับทุกคนจริงๆโอ้ยอะไรตายไปเลยคือหมอรักเด็กเลยเขาก็แบบ
เออ นี่ดูดิเขาไปเลี้ยงเด็กวะเนี่ย เออ
อยากเล่นกับน้ำจุบแก้มเลี้ยงเด็กอ๋อ
มองภาพก็คือลูกเราลูกเขาอย่างเงี้ย
ใช่เหลือ
<laughs> อยู่ดีงงว่าอยู่ดีมอสบอกพี่ต้าหนูชอบแจ็คสันแล้ว
แบบเอาเงินเราไปเอาเราไป
แต่เขาหล่อขึ้นเขาหล่อขึ้นแบบมากมากช่วงเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงสะพรั่งของเขาแบบนักธุรกิจราศีจับเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทุกอย่างมันออกมาแบบความมั่นใจของเขาอะไม่รู้มันดีมากแบบพอดีพอดีแล้วก็คือจมูกแท่งเนี้ยเข้ากับหน้าชอบ
เออ เออ
ชอบเขาทำไม
นี่รู้สึกว่าหมอที่ไหนทำให้แจ็คสันว่าอันนี้คือแบบเข้าเลยอ่ะดีเลยอ่ะ
เข้าเป๊ะมากแบบสุดยอดก่อนหน้านี้ยังไม่เท่านี้ก็คือน่ารักนะก็คือถ้าได้ตอนนั้นก็คือเอาอยู่ดีแต่คือหน้านี้มันดีมากแล้วก็แบบ
ถ้าได้เจอแจ็คสันจะพูดอะไรกับเขา
Baby take my hand I want you to be my husband ก็คือเอาเพลงเขาขายเขาอีกรอบนึงเอาเลยสวมเลยแต่งค่ะ
เขารักเขาขี้เล่นนะเขาอาจจะแบบว่าทำแบบหยอกๆให้เราแต่เราอาจจะคิดจริงไปแล้ว
อย่างเช่นตอนนี้
เพื่อนคนไทยเยอะอาจจะดูคลิปนี้
เราอยากจะบอกว่า
เดี๋ยวพี่จะตัดช็อตคลิปนี้ไปถึง jackson wang เดี๋ยวพี่จะแท็กเลยอะ
เราอยากจะบอกว่าเนื้อดูอร่อยแต่งงานกับเราเถอะ โอ้ยดีมากเลยอ่ะ
เอ้ยโชว์ชุดหน่อยดิอันนี้คือเป็นชุดอยู่บ้าน
แจ็คสันว่าง
สรุปว่าคุณต้าใช้เบอร์110ระดับการปกปิดนะด้วยนิ้วก็รู้สึกว่าไม่มากมายแบบไม่ได้แบบว่าเวอร์ขนาดนั้นแล้วก็ค่อนข้างมีความแบบว่าเนื้อ matte matte นิดนึงสายหน้าสายหน้ามันน่าจะแบบปะปื้มแต่ว่าคนหน้าแห้งน่าจะไม่ enjoy แต่ว่าคอนซีลเลอร์110จะได้ไหม ต่อไปขอใช้ puff cushion ได้ไหมขี้เกียจนิ้วเปื้อนคอนซีลเลอร์110นะคะ puff cushion Happy Sunday นะคะโอเคคอนซีลเลอร์ก็110นะคะคือบางทีมันจะมีคนที่เขาแบบว่าคอนซีลลองเลือกจะ120แล้วก็คอนซีลเลอร์110อะไรเงี้ยลองไปเลือกเอาแต่คอนซีลเลอร์ไม่แย่นะคอนซีลเลอร์แบบว่าปิดดีอยู่นะคิดว่าตัวรองพื้นถ้า work กับแป้งหรือ puff cushion ก็น่าจะโอเคแต่ว่าถ้าใครหน้าแห้งจัดๆแต่ว่าน่าจะแบบมีความฝืดพอสมควรเลยเอาเป็นว่าเขาผลิตให้มนุษย์หน้ามันแล้วกันนะวันนี้ดิฉันตื่นเช้านะคะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ กระเด็นแต่รู้สึกว่าเราขอทับรองพื้นอีกสักหนึ่ง mat ได้ไหมรองพื้นก็ oxidize แบบนิดนึงนะไม่ถึงขั้นแบบว่า ไม่แบบทำปฏิกิริยาเลยซึ่งเหมือนเมื่อกี้ที่เราบีบตัว120แล้วรู้สึกว่ามันแบบมีความเข้มไปหน่อยนะคะดังนั้นถ้าใคร NC จะประมาณ25 30อะไรเงี้ย110ยังพอไปได้พอทับรอบ2เราก็แบบเนียนขึ้นแบบว่าชัดเจนนะคะใช้ puff cushion ก็ได้ใช้แบบนิ้วก็ได้แต่ว่านิ้วมันเปื้อนว่ะขี้เกียจเช็ดอะเป็นคนขี้เกียจเข้าใจปะอ๋อล่าสุดซื้อแปรงลงรองพื้น Fenty มาก็คือพักวางไว้ตรงนั้นไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกต่อไปเฉยๆเปลืองตังค์นะคะไปซื้อยี่ห้ออื่น ตรงจมูกนะคะถ้าสมมติว่าใครลงใช้พับแล้วไม่เนียนนะให้ใช้แปรงหัวสั้นๆแบบนี้อันนี้ของโซอีว่านะคะรุ่น Rose Gold ดีมากเป็นแปรงทั้งแปรงคอนซีลเลอร์แปรงปัดแป้งแปรงอะไรก็ไม่รู้ดีไปหมดนะคะคอลเลคชันนี้ดีหมดจริงๆรองพื้นก็ดีมากด้วยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้พกมาคือหัวมันเป็นพุ่มอัดอะดังนั้นมันจะเกลี่ยอะไรได้ดีมากอย่างเช่นข้างจมูกอะไรเงี้ย แป้งนะคะอันนี้เบอร์4คือ140คือเข้มมากซึ่งฉันว่าทุกคนที่ผิวเข้มน่าจะ enjoy โคตรๆอันนี้เบอร์4นะคะแต่เราน่าจะต้องใช้เบอร์ ไม่1ก็2เบอร์1เหมือนเดิม110สรุปว่าก็คือ110ถ้วนนะคะใช้แปรงเหมือนเดิมอันนี้แปรงของ Super Mom Chisen something like that แต่เดี๋ยวไปอัปเดตตอนเย็นอีกทีนะว่างานผิววันนี้มันจะเป็นยังไงเพราะเดี๋ยวนี้ต้าต้องไปกิน Chef's Table นะคะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ชื่อว่าแต่งหน้าไปกิน Chef's Table ค่ะ จริงๆตอนแรกจะตั้งชื่อว่าตรุษจีนที่ไม่มีสีแดงนะคะเพราะจริงๆเราเสื้อเป็นลายมังกรอะแป้งเนียนอยู่นะแป้งเนียนอยู่นะจริงๆจะใช้110ก็ได้หรือว่าใช้120ก็ได้นะแป้งมีความติดสีแบบเหลืองๆนิดหน่อยซึ่งดีนะโอเคประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็ขอลง Hourglass แป้งฝุ่นอันนี้นิดนึงช่วงนี้ติดรู้สึกว่าเฮ้ยลงนิดนึงนะมันก็แบบ ก็ดีนะลงแล้วก็แบบนิดนึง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 เข้าใจคำว่านิดนึงนิดนึงปะวันนี้ไม่ได้อยากจะแต่งหน้าแบบว่าวุ่นวือมากนะคะดังนั้นก็ไอเดียคำว่าไม่วุ่นวือของกูคืออะไรวะเนี่ยคำว่านิดนึงคือทั้งหน้าแล้วตอนเนี้ย เนียนกิฟไร้รอยต่อทอเต็มผืนรับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้จากนั้นเราไปแต่งตากันดีกว่าค่ะ หนีไปแต่งอีกข้างมาแล้วนะคะก็เป็นแบบนี้ซึ่งถือว่าก็เบาๆหัวใช่หรือนะคะก็อยากมีคิ้วบากวันนี้อยากบากข้างหน้านะคะไม่อยากบากข้างหลังนะคะไม่อยากเป็นคนลำบากข้างหลังอยากเป็นคนลำบากข้างหน้าอะไรวะวันนี้ง่ายๆไม่อยากแต่งตาให้มันแบบสีเยอะมากอะไรเงี้ยวันนี้เราจะใช้นิกิต้านะคะซึ่งเป็น palette ที่เขาทำกับโมฟีนก็สีชัดเจนดีมากซึ่งต้าแอบเอาไปแต่งให้น้องนางแบบมาแล้วหนึ่งรอบนะคะก็แต่เดี๋ยวนี้เราจะใช้แถวประมาณด้านบนตรงนี้เพราะว่าเราอยากให้สีมันดูไม่เยอะจนเกินไป เพราะว่า detail คิ้วเราเยอะมากพยายามจะไม่แย่งซีนกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราก็ จะใช้สีนี้ลงไปก่อนเบยโฟกัสทุกอย่างด้วยนี่สิ่งที่อยากให้โฟกัสในสัตว์นี่ลงสีนี้ก่อนนะฮะแปรงจากโมชิโมชิอะไรไม่รู้อะใช่โมชิหรือมินิโซก็ไม่รู้อะก็ใช้ดีอยู่นะก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ก็ไม่ตุย ลงไปให้ทั่วเปลือกนะคะลงในลักษณะแบบเฉียงขึ้นแบบนี้นะคะ อ่ะพอเราได้ฐาน base แบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ไปติดสติกเกอร์ทำตา2ชั้นเลยคือปกติต้าจะไม่ชอบติดกับบนหนังตา pure ๆนะเพราะว่าติดกับบนหนังตา pure ๆแล้วมันจะแบบเหมือนไม่ค่อยเนียนเท่ากับการติดทับบนอายแชโดว์คิดเองแต่มันก็จริงคือทำเป็นเพียงทฤษฎีอย่างนั้นนะแต่จริงๆก็คือมั่วๆตัวๆไปตาข่ายทำตา2ชั้นนะคะของ Hello Eye Tape เหมือนเดิมไซส์ S อยู่ประมาณนี้แล้วก็ทากาวนะคะแล้วก็ติดเลยวิธีการติดนะคะก็แนะนำว่าให้ติดระหว่างชั้นตาแบบรอยพับตาของตัวเองเนี่ยมันจะแบบไม่โอเวอร์จนเกินไปแล้วก็มันทำให้อยู่ได้ระหว่างวันแบบยาวๆคือถ้าเราติดแบบสมมติว่ารอยพับตาอยู่ตรงนี้แล้วดันติดเหนือตรงนี้ใช่ปะมันก็จะทำให้มันพับตีลังกาลงมาง่ายขึ้นนะคะดังนั้นสมมติว่ารอยพับตาอยู่ตรงนี้ให้ติดขั้นรอยพับตาไปเลยเหมือนแบบกำเนิดใหม่เลยจากนั้นก็เป่า คือให้มันแห้งประมาณหนึ่งอันนี้เคยสอนไปแล้วปะทุกคนจำได้ปะถ้าจำไม่ได้ก็ทบทวนกันใหม่นะคะพอให้มันแห้งประมาณหนึ่งใช่ปะเราก็ใช้นิ้วในการแตะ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 นะคะแตะให้มันเขาเรียกว่ามันด้านมากยิ่งขึ้นแบบไม่เหนียวจนเกินไปอะไรเงี้ยแล้วค่อยเอา อายแชโดว์ทับเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะถ้าเราแบบลงตรงนี้เลยอ่ะมันจะเป็นปื้นเป็นปื้นแบบมันปื้นสีๆอ่ะมันก็จะไม่เนียนนะคะเนี่ยพอแห้งมาสักพักนึงใช่ป่ะเอานิ้วแบบแตะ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 เนี่ยพอมันแบบ matte matte ด้านๆเห็นป่ะมันก็จะเนียนไปเลยแล้วก็เราก็ใช้สีเดิมที่เราทาลงพื้นเมื่อกี้ใช่ป่ะทาทับลงไป เท่านี้ก็ไม่มีใครจับได้แล้วค่ะว่าติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้น จากนั้นไม่จบไม่สิ้นนะคะเราจะใช้สีใต้ผสมมัวมาเว้ยสีนี้สีนี้เงี้ยคือผสมกันไปกันมาแล้วก็แตะสีนี้นิดนึงในการเกลี่ยเพื่อจะ cut crease ตรงนี้นะคะบริเวณตรงช่วงประมาณเนี้ยเริ่มก็คือแบบว่าจุ่มไปจุ่มมาจุ่มอันนี้ก่อนแล้วก็จุ่มอันนี้จุ่มอันนั้นจุ่มอันนี้ก็ค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆมันจะเนียนๆmaybe แล้ววิธีการลงของเราก็คือเราจะลงเหนือ crease บริเวณนี้ในบริเวณตรงเนี้ยก่อนรอยพับตาตรงเนี้ยต้าเว้นทิ้งไปเลยไม่ยุ่งนะคะนี่เห็นว่าปุ๊บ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 แปรงหัวใหญ่ไปเลือกแปรงที่เป็นพุ่มอันแบบประมาณนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ของ Brushwork แต่ว่ามันเป็นรุ่นที่นานมากแล้วเป็นรุ่นแบบอายตาอะไรเงี้ยเนี่ยเราจะลงแค่ crease บริเวณด้านบนตรงนี้นะฮะเราไม่ยุ่งกับตรงนี้เลยนะละเว้นทั้งโลก แล้วก็ค่อยๆไล่ๆไป อย่างนี้ happy ใช้แปรงนะคะแต่สีแรกที่เราลงเป็นแบบอารมณ์พื้น base ในการเร ดังเปรนไปทีนี้ให้หักขึ้นนะเพราะว่าเราต้องการให้ตามันแบบชี้ขึ้นอย่างนี้ค่ะ ใช้สีน้ำตาลถึกสองสีนี้นะคะลงอันนี้ในช่วง crease ไปก่อนแล้วก็ค่อยๆใช้อันนี้ในการเกลี่ยใช้สองสีนี้นะเห็นไหมมันก็มีเทคนิคนะแม่ว่ากันไป เป็นการแบบว่าทำให้เบ้าเราแบบมีความลึกชันขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่าขั้นตอนนี้ก็ต้องแบบว่าระวังหน่อยนะเพราะว่าถ้าทำไม่ดีมันก็จะแบบว่าเป็นกระจุกกระจุกนิดนึงนะจ๊ะเห็นปะเหมือนแบบเน้นให้มันลึกขึ้นอ่ะซึ่งเราจะทำคร่าวๆเท่านี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเก็บทีหลังหลังจากที่เราติดขนตาติดอายไลเนอร์แล้วเพราะว่าคือถ้าทำตอนนี้มันจะยังไม่เห็นภาพรวมที่ชัดเจนด้วยมันจะต้องมาแบบว่าเก็บงานทีหลังแต่เราจะมาเริ่มตรงงานหัวตาก่อนเพราะว่าวันนี้เราเล่นที่หัวตาแต่ข้างล่างนี้เราเปลือยหมดเลยเราไม่ยุ่งเลยเพราะว่าเราอะไรขี้เกียจไม่ใช่มันเป็นแบบอ๋อแต่งหน้าแบบใหม่ใหม่ตรงไหนดอกก็เราประมาณนั้นใช้แปรงหัวตัดที่เล็กแบบนี้นะคะประมาณแบบนี้เลยเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยแบบแบนๆหัวเล็กๆอันนี้ของฟิลิมิลลิน่าจะเป็นของเกาหลีอ่ะเป็นแบบยี่ห้อหนึ่งอ่ะซึ่งไปเจอแล้วก็น่าจะซื้อมาแต่ว่าต้าจำไม่ได้แล้วว่าซื้อที่ไหนมันแบบนานๆนะคะแต่ถ้าในไทยก็น่าจะแบบว่าใน EVEANDBOY ยี่ห้ออื่นๆก็น่าจะมีหรือแบบแปรงอะไรเงี้ยไปลองหาเองทุกคนมีความสามารถฉันรู้ฉันมั่นใจในตัวลูกๆของฉันใช้สีดำนะคะแล้วก็สีน้ำตาลอันนี้สองสีนี้ในการแบบว่าค่อยๆเก็บสีดำลงก่อนสีน้ำตาลตามเริ่มลงตรงไหนบ้างหัวตาอะไรจ้ะแม่เอานิ้วดันจมูกนี้ออกมานิดนึง นี่ค่อยเกลี่ยจากนั้นก็แตะสีน้ำตาล ปึ๊บค่อยๆ blend ออกมาประมาณนี้ ดูมีสเกล ดูแบบว่าดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันควันถ้าใครทันคือถือว่าเรารู้กันนะคะจบวันนี้คุณต้องการหัวตาเท่านี้นะ เป็นการแบบให้มันลึกๆหน่อยจากนั้นนะคะกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยแต่กรีดอายไลเนอร์แค่นิดหน่อยพอเพราะว่าวันนี้เราใช้จริงๆตอนแรกต้าจะกรีดแค่หางแต่เนื่องจากว่าเราจะใช้ขนตาของอายตานะอันนี้เบอร์น้องส้มหวานนี้ซึ่งมันเป็นขนตาแม่เหล็กใช่ปะเราก็ต้องใช้อายไลเนอร์แม่เหล็กของเขาในการแบบกรีดใช่ไหมแต่ว่าคุณต้าเนี่ยมีการตัดตรงหางออกไปนิดนึงเนื่องจากว่าอยากให้มันเน้นตรงหางแบบนี้ซะมากกว่าเพราะถ้าเราไม่ติดเนี่ยถ้าใครเป็นคนตาสั้นใช่ปะมันจะค่อนข้างแบบเต็มสูบแบบนี้เว้ยดังนั้นดิฉันไม่ต้องการแบบนั้นนะคะดิฉันต้องการให้มันอยู่เพียงช่วงหางต้าก็จะยอมตัดข้อสุดท้ายตรงนี้ออกไปเลยตัดฟึบจนมาถึงแม่เหล็กข้อที่4ข้อที่4ปึ้งตรงนี้ออกไปเลยก็คือต้องยอมสละชีพนิดนึงนะคะปึ้งตรงนี้เราจะไม่ตัดตรงหัวเพราะว่าตรงหัวเนี่ยน้องมันทำมาชิดแหละโฟกัสทุกอย่างยกเว้นในสิ่งที่อยากโฟกัสนะคะอย่างนี้แล้วก็ตัดฉับออกมาแบบนี้ เราก็เอาในส่วนหางเนี่ยเทนะคะเราก็จะได้ประมาณนี้ มันก็จะได้ความแบบว่าช่วงพอดีตรงนี้นิดนึงเห็นไหมมันก็จะได้เว้น gap ช่องว่างตรงหัวตานะคะสำหรับคนที่ตาแบบว่าแคบๆหน่อยแบบคุณตาแบบว่าตาเล็กอะไรเงี้ยถ้าคนตากว้างอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตัดก็ได้แต่ว่าคุณบาร็อกนั้น ตาแคบ เราจะเขียนแค่นี้ก่อนนะไม่ต้องเขียนแบบว่ามาถึงขั้นนี้เพราะว่าอันเนี้ยเราจะเขียนอายไลเนอร์นี้แค่พอติดตัวขนตาแม่เหล็กพอไม่ได้เน้นให้แบบว่ามันต้องเต็มสูบอะไรเงี้ยพอหลังจากติดขนตาไปเสร็จปุ๊บเราค่อยใช้อายไลเนอร์ปกติในการเก็บงานนะคะถามว่าทำไมต้องใช้2อย่างเพราะว่ามันแบบตัวนี้มันจะมีความ texture เหนียวกว่าดังนั้นมันจะควบคุมเส้นให้คมเท่านี้ค่อนข้างยากนะสำหรับตานะแต่ถ้าใครทำได้ก็มือเก่งค่ะ ชื่นชมนะคะได้ความภูมิใจไม่ว่าจะติดขนตาใดๆก็อย่าลืมดัดขนตาปัดมาสคาร่าก่อนค่ะเดี๋ยวมันไม่เนียนทีนี้อายไลเนอร์เราแห้งเรียบร้อยนะคะแล้วก็นำขนตาแม่เหล็กของเราแปะลงไปเลยอย่างนี้ซึ่งเราจะกำหนดให้นางแบบอยู่ช่วงห่างๆนิดนึงเนี่ยข้อดีของขนตาแม่เหล็กมันก็เหมือนแปะลงไปได้เลยนะเราจะได้ประมาณนี้ เห็นปะเห็นปะเห็นปะซึ่งถามว่าทำไงให้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราดัดขนตาขึ้นแล้วก็ปัดมาสคาร่าทับมันก็ขึ้นแล้วนะคะ จากนั้นนะแม่ใช้อายไลเนอร์ที่เป็นสีเนื้อนิดนิดกรุบครูครีมครีมอันนี้ของ Sephora นะคะเขียนลงไปที่ขอบตาล่างเป็นการแบบว่าเน้นหน่อยต้องใช้สีเนื้อเพราะว่าไม่อยากให้มันดูโดดมากจนเกินไปนะแต่ถ้าใครอยากให้มันแบบว่าสว่างสดใสเลยสีขาวนะคะจากนั้นก็ปัดขนตาล่างแล้วก็ติดขนตาล่างค่ะโดยขนตาล่างใช้อันเดิมอันนี้เหมือนเดิมแล้วก็ตัดช่อแล้วก็แปะนะคะแล้วก็รายชื่อเครื่องสำอางอยู่ใต้คลิปนะคะไปก๊อปวางเอาเองแล้วไปหาเอาเองค่ะ ถัดมานะคะเราจะมาเก็บงานในนี้เราติดขนตาล่างเรียบร้อยแล้วซึ่งต้าจะไม่ทำอะไรแหละเราจะปล่อยแบบเปลือยๆแบบนี้ไปเลยนะคะทีนี้เราใช้อายไลเนอร์เก็บงานอันนี้ของ Super Cat นะฮะเอเรียเก็บตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็ที่เราขึ้นวิงหางข้างหลังได้เลยแบบว่าเอาให้เหินหาวนะคะ ประมาณนี้ฉันว่าโอเคนะคะเห็นไหมง่ายนะคะจากนั้นอย่าเพิ่งทำอะไรให้ใดอย่างที่เราบอกว่าเราจะเก็บงานใช่ปะให้มันดูนัวดูฟุ้งดูขึ้นตอนนี้มันยังไม่จบเรารู้สึกว่าเราอยาก cut crease ให้มันแบบมีความแบบลึกกว่านี้แล้วก็เราจะเติมสีดำตรงหางอายไลเนอร์ด้านบนตรงนี้เพื่อให้มันดู flow นั่นเองนะคะถ้าใครชอบคมๆไม่ต้องเติมแต่ว่าเราอยากให้มันดู flow เราก็จะทำใช้แปรงหัวพุ่มของเราเหมือนเดิมจิ้มสีอารมณ์ประมาณตรงนี้ เพิ่มเข้าไปนะคะก็คือมันเป็นชุดสีเดิมนั่นแหละที่เราแบบว่าแต่งกันใช่ไหมล่ะเราก็แค่เหมือนแบบว่าเพิ่มให้มันแบบมีความลึกขึ้นมีความแบบเกลี่ยงานให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตรงไหนที่เรารู้สึกว่ายังไม่เชิดก็ทำนะคะ จุ่มสีดำเข้มนี่นะคะตรงนี้ทับเส้น liner ตรงนี้แล้วก็ งัดขึ้นใครจะใช้แปรงหัวตัดก็ได้เหมือนกันนะคะ การเพิ่มมิติลี ว่ะเห็นปะจากนั้นดัดขนตาให้มันงัดขึ้นงัดทั้งงัดนะคะเพราะว่าขนตาแม่เหล็กอะด้วยความที่ข้อเสียคือมันจะตกลงอย่างนี้ใช่ไหมดังนั้นต้องใช้ขนตาขนที่ขนตาดัดขึ้นไปนะคะอย่าดัดแรงมากค่อยๆแบบค่อยๆงัดขึ้นไปไม่งั้นมันจะหักถ้าแบบโป้งไปเลยอะมันหักแน่นอนคือขนตามันจะแบบงี้อย่างเงี้ยดังนั้นค่อยๆก็จะแบบโอ้โหชูชันอีดูถ้าใครจะเก็บงานนะคะแนะนำก็ให้เขียน inliner ด้านในได้เลยเพื่อถมดำไม่เข้มนะคะแต่ว่าไม่เก็บค่ะขี้เกียจเช็ดนะคะคิ้ววันนี้นะคะ Cathy Doll อีกแล้วมันติดอยู่ในกระเป๋าแต่ถ้าใครไม่มี Cathy Doll ก็ ริฮาน่าสีดำก็ได้วันนี้ต้องใช้สีดำเข้มนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะผสมอายแชโดว์สีน้ำตาลเล็กน้อยเพราะว่าผมโคนเรามันเริ่มดำแล้วแล้วก็ธีมวันนี้ชุดดำทั้งหมดนะคะเขียนตามปกติเลยแบบเอาให้ปกติอะแต่ว่างัดขึ้นนิดนึง คือถ้าใครจะไม่ทำคิ้วบากแบบเนี้ยก็ได้แต่ถ้าใครจะทำเดี๋ยวจะสอนทำนะคะมันไม่ได้ยากเย็นอะไร จากนั้นแตะสีน้ำตาลนะคะแบบเป็นอายแชโดว์อะไรเงี้ยทับลงไปซึ่งจะใช้สีน้ำตาลอะไรก็ได้แต่ต้าใช้ palette เดิมอ่ะก็คือวันนี้ใช้แบบอีสีเดิมๆอ่ะวนๆกันอยู่นะคะไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนสีไปใหม่เลยเพราะว่าก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรที่มันสีเดิมๆก็โอเคอยากให้มันออกมาใน undertone ใกล้ๆกันด้วยนะคะทับลงไปนิดนึงคือคิ้วเราก็ไม่เน้นความธรรมชาติเพราะว่ามันก็ไม่ธรรมชาติตั้งแต่ลูกตาแล้วนะคะดังนั้นก็ไม่ต้องธรรมชาติอะไรทั้งนั้นประดิษฐ์ล้วน วันนี้คิ้วเราจะแบบเรียวเล็กจุ่มจิ๋มนิดนึงจุ่มจิ๋มนิดนึงปัดมาสคาร่าคิ้วก่อนได้เลยนะใช้ Perfect Diary ซึ่งจริงแล้วมันคือแบบมาสคาร่าที่เป็นปัดขนตาแหละแต่ว่ามันปัดขนคิ้วแล้วมันก็แบบว่าก็สวยดีอะ ปัดไปแบบนี้นะคะซึ่งดิฉันคิดว่าดิฉันจะทำคิ้วนี้ให้บากตรงช่วงท้ายเพื่อจะแบบว่าเอาไปทำกันเพราะว่าจริงๆแล้วเทคนิคก็เหมือนกันนะคะแค่ใช้คอนซีลเลอร์ในการแบบทับไปเลยอะไรเงี้ยคอนซีลเลอร์ที่จะใช้เก็บคิ้วในวันนี้นะคะก็ต้องคุณ Fenty นะคะเพราะว่าเนื้อก็คือเหนียวแน่นหนึบนะหรือว่าจะเป็น Hourglass ก็ได้จากนั้นนะคะก็ใช้แปรงแบบหัวแบนๆคอนซีลเลอร์ธรรมดาอันนี้ของ Seven Face นะคะหรือว่าจะเป็นของ โซอีว่าก็ได้นะต้าใช้บ่อยแล้วก็ทีนี้เราดูว่าเราจะเอารอยบากตรงไหนเว้ยคือถ้าใครที่ขนคิ้วอาจจะต้องการเก็บไปเลยเขาจะใช้กาวลงไปก่อนใช่ปะแต่ด้วยความที่เราจะใช้แค่เฉพาะจุดเนี่ยดังนั้นเราไม่ต้องการความเรียบขนาดนั้นเนี่ยเราแค่ต้องการมิติที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งหล่อว่าเราไม่มีขนคิ้วเนี่ยดังนั้นก็เอาคอนซีลเลอร์ลงอย่างเดียวก็ได้นะคะเดี๋ยวรอบนี้เราจะบากตรงหางใช่ปะแล้วก็อ่ะตรงนี้แล้วกัน เห็นปะพอขีดขึ้นก็คือได้เลยเว้ยคือช่วงบริเวณตรงเนี้ยต้ามีขนคิ้วอยู่นิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรคือแบบเราจัดการขึ้นไว้ได้เลยอะเราไม่จำเป็นต้องแบบว่ามานั่งแคร์ว่าเอ้ยมันจะผ่านขนคิ้วไหมมันก็ต้องผ่านถ้ามึงมีขนคิ้วอะเนาะแต่ถ้าแบบว่าเป็นส่วนที่ไม่มีขนคิ้วก็แล้วไปแต่คือมันสามารถเห็นปะผ่านแล้วเป็นเส้นได้เลยต้าแอบแนะนำว่าควรจะใช้ขนแปรงที่มันแบนกว่านี้อย่างเช่นโซอีว่าเมื่อกี้อย่างตัวเมื่อกี้ของคุณเซเว่นเฟสอะหัวมันจะมีความเป็นพุ่มกว่านิดหน่อยใช่ปะอ่ะเธอดูด้านข้างนะมันจะมีความเป็นพุ่มกว่านิดหน่อยว่ามันจะยากกว่าแต่ฝั่งนี้ที่เป็นโซอีว่าเนี่ยมันจะมีความแบนกว่าดังนั้นนะถ้ายิ่งใช้แบนแล้วหัวตัดมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งคมมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะคะแล้วก็จะเก็บง่ายเห็นว่าเราก็จะจุ่มแบบนี้ไปได้เลยหรือถ้าใครกลัวว่ามันจะไม่อยู่หรือมันกลัวจะแบบว่าเฮ้ยมันจะหายไประหว่างวันอะพอเสร็จใช่ปะเอากาวติดขนตาลงทับเหมือนยาแนวไปก็ได้เว้ยเพื่อแหวกขนคิ้วให้มันแบบตั้งขึ้นอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันเนี่ยแต่วิธีเห็นปะง่ายมากไม่ได้มีอะไรแบบวุ่นวายวิธีตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะตรงเนี้ยเหมือนกันเห็นไหมเห็นปะขนคิ้วต้าก็ยังเห็นแต่แค่เหมือนแบบเราเอาแบบคอนซีลเลอร์ปุ๊ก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  จบปิ๊งเก๋จากนั้นนะคะงาน shading ต้องกำเนิดนะคะ Dior ลูกรักเหมือนเดิมใช้เหมือนจ้างแต่ว่าไม่ได้ตังค์สักบาท แปรงของ DDC นะคะสองหัวช่วงนี้รู้สึกว่าด้านหนึ่งใช้จมูกด้านหนึ่งใช้แก้มก็ดีนะก็เลิศๆนะกรบจมูกก่อนนะคะ ไม่โด่งไม่เลิกเราลงสีเข้มไปแล้วใช่ป่ะเราก็ลงสีอ่อน ตรงช่วงนี้บริเวณแบบข้างๆสันจมูกแบบนี้เหมือนเพื่อเน้นให้มันดูแบบมิติลึกขึ้นนิดหน่อยหลังๆก็ชอบทำนะเพราะรู้สึกว่ามันก็โอเคดีนะแต่ถามว่ามันต่างจากเดิมๆที่เราไม่ไลท์ทำแบบนี้ไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่แค่เหมือนแบบอ่ะก็ทำก็ได้วะกามนะคะเอาที่พอใจว่าอะไรยังไงแต่ดิฉันไม่สามารถจะไลท์หนักได้เพราะมันไม่มีผมมาแบบปิดบังแล้วดังนั้นก็เอาแต่พอดีนะฮะ งาน blush on วันนี้นะคะใช้สุกุสวยดีเหมือนกันซึ่งแบบเป็นสีที่แบบอื้อหูอาหารดีเหมือนกันนะแล้วก็แบบว่าละมุนละมุนนัวๆนะคะแปรง Bobbi Brown เหมือนเดิม เราจะลงแบบประมาณนี้นะคะ คือเราจะแบบปกติเราจะลงหน้าแก้มพาดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ก็วันนี้รู้สึกว่าลุคมันควรจะต้องมาหน้าแก้มมากก็ได้มั้งช่วงประมาณบริเวณหน้าแก้มเราก็ใช้ด้านสีที่มันอ่อนๆในการแบบลงเกลี่ยนิดนึงได้พอนะแม่แปรงเนี้ยของซูเปอร์มัมดีมากที่มันเป็นรุ่นแบบขนญี่ปุ่นอะ ดีขนนิ่มนะคะแล้วก็ซอกซอนได้ดีแล้วก็แบบสัมผัสดีมากวันนี้ใช้เบก้านะคะ อุ๊บ แตกอีกแล้วอ่ะเสียใจ แอนตาซินจ่ายอีกแล้วเปิดไฟซีนอนให้จมูกก่อน สีลิปวันนี้นะคะ ก็ลองดูเพราะว่ารู้สึกว่าไม่เคยได้ใช้ทุกคนดูแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ นี่คือ NARS Air Matte นั่นเองนะคะ มันจะเป็นแท่งแบบนี้ซึ่งสวยทุกสีเลย อันนี้เป็นสี Trust นั่นเอง คือเนื้อมันจะเป็นแบบอารมณ์กำมะหยี่กำมะหยี่นิดนึงนะ คือถ้าใครชอบเนื้อแบบลื่นๆ สบายปากต้องว่าแบบ enjoy ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันต้องผสมหน่อย ไม่เคยเลยจะจบในจุดเดียวดิฉันจะผสมสีนี้นะคะ All Your All Your มันก็จะแบบว่าซีดๆนูนๆนิดนึง ถ้าใครแบบเข้มมากผิวเข้มมากอาจจะรู้สึกว่ามันซีดไป แล้วมันจะแบบมีความแบบซีดไปเลยอะ แต่จะมาผสมกันแล้วคือแบบสุดปังนะ อ่ะตามด้วยสีนี้ดีกว่า Power Tips Power Tips จะแบบมีความแบบแดงเข้มนิดนึง ฟาดฟันไหมคือตอนแรกจะทาปากสีดำด้วยซ้ำแต่ว่าก็เกรงใจกลัวเชฟงง เห็นปะสัมผัสมันจะแบบมีความกำมากำมานิดนึง มาวะเดี๋ยวไปทำผมเดี๋ยวกลับมานะคะ และนี่นะคะก็คือลุค ไปกิน Chef's Table ค่ะ ก็เป็นลุคที่ก็ธรรมดาหรือเปล่า
เฉยๆเฉยๆ
ก็มันเฉยๆเปล่าหน้านะคะ มีการเพิ่มจิวเล็กน้อยให้ดูมีความแบบว่าโหดร้ายนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนต่างหูกรุบเฮ้ยมันก็เข้ากับเสื้อมังกรหรือเปล่าวะลุคนี้ไปแต่งกันได้จริงๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร แล้วก็นิกิต้ามอร์ฟีนไม่มีขายแล้วมั้งยังมีอยู่เหรอแต่ถ้าไม่มีก็ยี่ห้ออื่นเยอะแยะนะคะ สีที่มันคล้ายๆกันก็เป็นลักษณะแบบนี้ แต่จริงๆแล้วถ้าจะไม่เล่นอายแชโดว์เลยก็ได้เขียนแต่อายไลเนอร์อย่างเดียวแล้วก็แบบแปะขนตาลงไปเลยก็ได้นะคะ ก็เปรี้ยวๆเผ็ดๆยั่วๆนะคะ ใครจะไม่ทำคิ้วบางนะคะ ก็ไม่ต้องทำค่ะสวยนะคะ ใครบอกใครคนตัดผมสั้นไม่สวยค่ะผิดสวย ส่วนนี้ฉันไปแล้วค่ะ เพราะว่าดิฉันต้องไปกิน Chef's Table แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเนี่ยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัว bye สวัสดีค่ะ ลืมถ่ายตอนที่รับประทานนะคะ ก็นี่คือลุคที่มากิน Chef's Table นะคะ ลิปเลิฟก็หายตัวไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่ากินไปทั้งหมด 11 คอร์สนะคะ อัปเดตเรื่องรองพื้นหน่อย รองพื้นศรีจันทร์ก็ยังอยู่ดีนะคะ แล้วก็มีมันเล็กน้อยไม่ถึงกับมากมาย นะคะ ก็ดีอยู่นะ ใครที่แบบอยากได้รองพื้นแบบ matte